คำเตือนนะครับผมคลิปต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิงและเป็น story ในส่วนหนึ่งของประเทศแฟมิเลียเท่านั้นนะครับไม่ได้เกิดก่อการที่เกิด เอ็ม จี ครับผมเป็นการบัฟกันในเกมครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโลก โอ ซี ครับผมขอบคุณครับ
ไปมึง
โง่ไอ้ควายเหี้ยไอ้พี่คิโอขอตีลูกจมูกมึงทีได้ป่ะกูขอตีลูกจมูกมึงทีได้ป่ะไอ้เหี้ยฮะกูถามไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์ ตอบดิไอ้เหี้ย
โคตรกากเลย
กระจอกไอ้ควายอย่างโง่ ไอ้เฮ้ยเปอร์พี่ไปเองได้ป่ะเปอร์
เด็กเหี้ย
เหี้ยบันไลสมชื่อไอ้สัตว์ เหี้ยขยะ
มึงควายไอ้สัตว์ขยะไอ้เหี้ย
เหี้ยมึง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 เหี้ยควายไอ้ยาวอ่อนควายมาสมชื่อไอ้แกต่อให้บ้านสัตว์นี้จะว่าไอ้ควายซ้ายขวามองหาเพื่อนมองทำเหี้ยอะไรกันโจรบ้าเหี้ยมึงไหนวะโคตรควายจะเจอไอ้ควายเหี้ยควายไปหันขวามองหากู
ไอ้คนโลเกตเลยไอ้สัตว์
มองมองมอง ว้าดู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 
ที่ฉันต่ำโลเกตมึงที่ชนชั้นตีน
ไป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 พอพอพอ
อูกาอูกา
ย้ายย้ายย้าย
อะไรวะน่า
เฮ้ย กุ้ยบอกกูนะคำเก่าๆกูมีเยอะอะมาเช่ากูหรือเปล่าเอาเปล่าคำคำด่าเก่าๆกูมีเยอะคำด่าไม่ซ้ำไม่เหมือนมึงไอ้ควายวนไปวนมาคำทรงบัฟนะมึงแค่ขยะไอ้เหี้ยไอ้เด็กแบ๊ไอ้โสโครกไอ้เด็กเหี้ยฟันก็เหลืองไอ้เหี้ยโง่
ยืนหยัดอย่างใส่สตองเรื่องหมัดเรื่องกระบองนี่กูไล่เทียมทานไอ้กูยืนด้วยลำแข้งตัวเองและกูลั่นกันมาเองพวกมึงแค่เดินตามอาลูกโม่กูไทยไปดิ
ไป
แม่รถไปใกล้ๆไอ้เหี้ยเผื่ออุ้ม
ไม่มีฮาคีด้วยว่ะ
เฮ้ยลงดิลงดิ
ฮาคีคืออะไรอ่ะ
ล็อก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 ไป
ไม่ไม่ไม่เอารถไปใกล้ๆหรอ
เฮ้ยอย่างนี้แหละไป
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไปไปไป ไปช่วยเพื่อนหน่อยไป ไปไป
ไปแล้วหนึ่ง
ตัวดิตัวดิเหี้ย
มึงเหี้ยเลยควายเด็กกระจอกได้ไหมยี่ไม่ด่ากูมึงยี่ไม่ด่าได้ปะมึงด่ากูทำไมควายขยะมึงก็จะไม่ตัดที่ไม่ด่ายี่มึงควายอยากกูเตะใช่ปะเจอกูเตะฟูเตะฟรีไอ้ควาย
มีคนชุบมีตัวชุบตัวชุบตัวชุบเห็นปะ
ยิงยิงยิงลักกี้ยิงลักกี้
หายอย่างไวหายอย่างไวเหี้ย
สวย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  โทษโทษโอ้โหพี่
ชุบวินอยู่ชุบวินอยู่
ชุมิล่านะชุมิล่า
ชุบไปชุบไป
ถอยถอยถอยหมัดเองหมัดเองไอ้เหี้ย
ล้มเฉยๆนะล้มเฉยๆนะหัวขาวล้มนะไปรีเพื่อนช่วยกันรีไป ไปรีเพื่อน เอส เค รีเพื่อนหน่อย เอส เค
หลบหลบหลบ
ตามไปตามไป ไอ้ป้าถอยตัวไอเปอร์เหล็กตัวนึงมันรับอยู่
เพื่อยิงหัวแดง
ยิงหน่อยยิงหน่อย
พี่พี่แคนเซิลได้ไหม
โอ้เล่นได้แค่นี้เหรอวะอย่างโง่เลยเหี้ย
สวยเอ้ยยังไม่ตายนะยังไม่ตายยังไม่ตาย
หมดหมด
กลับมากลับมากลับมาห่อห่อ ห่อได้ห่อ
มึงห่อมาดิมึงห่อมาดิมึงห่อมัน ไปห่อมัน ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปเหี้ยขยะเนี่ย ไปมึงห่อมาดิ
โง่ไอ้ควายเหี้ยไอ้พี่คิโอขอตีลูกจมูกทีได้ป่ะกูขอตีลูกจมูกทีได้ป่ะไอ้เหี้ยฮะกูถามไอ้เหี้ยฮะสัตว์ ตอบดิไอ้เหี้ย กระจอกไอ้ควายอย่างโง่ ไอ้เฮ้ยเปิดพี่เปิดเองได้ป่ะเปิด ไอ้ที่เหรียญอยู่เนี่ยไอ้ที่เหรียญหายอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้อยู่ดีกว่า กำลังจะด่าเลย
กูตกแมปอ่ะไอ้เหี้ย
เข้ามาแล้วอ่ะ
เออโฟกัสเล่นก่อนเว้ย
ออกจากรถนะครับออกจากรถนะครับเคลียร์ทางนะครับ
ไป
ไอ้โชยุ
โหมาหมดยังมาหมดยังมาหมดยังฟังมาหมดยัง
ไอ้กวิน
ไอมอน
มาแล้ว
สวย
ไอมอนอยู่ไหนอ่ะ
ดูส่งจีให้มันแล้วมันถามเราได้ใช่แบบ อยู่ไหนกัน
ไม่ไม่โชยุนี่ไงมาแล้วไอ้โชยุ
ไม่คือมันขับนำออกมาเลยนะ
ว่าว่า
อย่าเพิ่งไอ้โชยุหัน ไอ้โชยุหันหลังขับรถหันหลังยิงนะ
เออเออเออ
ฟังนะเว้ยเน้นชุบปืนเรามีเว้ยเน้นชุบ
ได้ได้เดี๋ยวชุบเอง เอ ดี มีสามอันชุบไปเยอะ
เอาไง
ไปเลยไปเลยไป
เลยเว้ยไปไป
ไม้ไม้ขึ้นหน้าต้องขึ้นหน้านะ
ไป ไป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 
เลยครับไปเลยครับ
เล่นรวมกลุ่ม
อยู่อยู่ด้วยกัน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 
เฮ้ย
เฮ้ยใครไปอ่ะ
มาดิเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
กลับมาเฮ้ยใครอ่ะ
กลับมากลับมากลับมามาก่อนกลับมาก
ลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ตายไม่ตาย
กลับมา
กลับมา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 
เพื่อนบอกแล้วต้องไปต้องไป
ต้องไป
ชนเลยชนเลยไปเลย
ไปครับจะดู
ไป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 
จะดูดู
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกัน
ตาย
ตายครับ
ไม่ตายไม่ตาย
จะดู
กันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ยิงไอ้เหี้ยดู
ตัดตัดให้หน่อยตัดตัดสวยเขาอยู่บนรถเยอะ
ไอ้เหี้ยมันชุบชุบกูอีกแล้ว เห็นปะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไป เออเดี๋ยวกูแคนเซิลเองใจเย็นดิ เอาดิ
ออกดิพี่
เห็นปะจะดูว่ามันตายกู ขาว
ขาวไฟเลียขาว
เห็นป่ะไอ้เหี้ยยิงแต่กูไอ้เหี้ย
ฟาเลียขาว
ไม่ตาย
ได้ยินกันปะวะ
ดูมันดิไอ้เหี้ยเห็นป่ะกดส้นตีนในขวา ควยสวยโง่ไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิบ้านไร
พี่เบสตื่น
ไปผมกันให้เอ้ยชุบผิดตัว
เห็นป่ะตายตายดึก ออกออกออกเดี๋ยวมาลำเอง
ไปโทษ
ชุบกูชุบเองกูชุบเอง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตายนะไม่ได้ตาย
เอส เค เก็บเลย เอส เค เก็บอาวุธเลย เอส เค เก็บอาวุธ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งไอ้เหี้ยฟันกูหาบมึงใจดีหา
ไอ้สัตว์แล้วกูชี้หัวเพื่อนว่าตะฟัง
ตายไม่ตายไม่ตาย
ครบหน่อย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 
โอเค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 
เก็บวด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  เก็บวดเลยเก็บวดเลย
เก็บวุฒิเอาไว้เก็บอาวุธยัง
ชุบมอนอยู่
ตกไรอะเจ็บจังเลย
พี่ช่วยมอนอยู่
เพื่อนขึ้นมาดิ
พี่ชุบมอนแล้วมิล่า
ไม่มีใคร
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม นี่ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ขอบคุณครับ